ผมว่าคนที่จะไม่ได้ไปต่อก็คือคนที่คิดคอนเทนต์ไม่เก่งนะฮะคนที่คิดคอนเทนต์ไม่เก่งก็คือแบบวันนี้จะทำคลิปอะไรดี วันนี้จะทำคลิปอะไรดี แต่ที่คนที่ทำคอนเทนต์เก่งก็คือเขาจะมองกระแสเร็วมาก บางคนเป็นต้นกระแสด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะฮะไปหากระแสมาต้นกระแสนะครับเป็นคนจุดพลุได้เก่งมากนะครับทำให้คลิปเกิดไวรัลส่วนคนที่ไม่ได้ไปต่อก็คือเอ๊ะวันนี้ทำคลิปอะไรดีนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดี สินค้าตัวเดียวพูดไปแล้วไม่รู้จะพูดยังไงต่อเนี่ยผมก็มีสอนเรื่อง เอ ไอ ด้วยนะ เอ ไอ ก็ gen ออกมาเลย ช่วยคิดคอนเทนต์นะครับทำไมโบย่านี้หน่อย สามร้อยหกสิบห้า คอนเทนต์แต่ว่าเราจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะว่าเออจะให้มันเล่ายังไง เราต้องใส่ข้อมูลมันหน่อยว่าสเปคของมันเป็นยังไง กลุ่มเป้าหมายเป็นยังไง ต้องการเปิดคลิปแบบไหนความยาวเท่าไหร่ call to action แบบไหน โยนข้อมูลให้ เอ ไอ แล้วก็บอกมันแค่นี้เสร็จแล้วเวลาเราได้สคริปต์หรือว่าได้คอนเทนต์มาเงี้ยเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปหน่อย เราปกติเราพูดจาแบบไหน มันไม่รู้หรอกว่าเราพูดจาแบบไหน เราก็บอกมันหน่อยว่าพูดเหมือนคุยกับเพื่อน คุยกับเจ้านาย คุยกับลูกน้อง คุยกับหมอ คุยกับแพทย์ คุยกับอะไรเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่สำเนียงของเราเข้าไป ว่าเราเป็นคนพูดยังไง อย่างผมเป็นคนพูด soft ๆแบบเนี้ยนะครับอ่าผมก็เคยพยายามตะโกนโวกเวกโวยวายแล้วนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ตัวเองผมก็พูดธรรมดาของผมนี่แหละนะครับ พูดช้าๆของผมนี่แหละ แต่ว่าคนที่จะดังใน TikTok ได้เนี่ยต้องเป็นเหมือนเล่นละครนิดนึงนะครับ ท่าทางทำอะไรที่มันดูโอเวอร์ มันเกินจริง มันเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้จะเรียกร้องความสนใจได้ในระยะสั้นนะครับ แต่ผมคิดดูแล้วผมก็คงไม่ทำอะไรอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อยู่แบบเนี้ยโอเคนะครับ ก็คือไม่ได้ mass นะ แต่ว่าก็พอทำมาหากินได้นะครับ แต่ผมสังเกตอะคนที่ mass ใน TikTok อะก็คือจะเกินเบอร์ไปเลย หรือไม่ก็เป็นคนที่น้ำเสียงไพเราะตัดต่ออย่างเทพ มุมกล้องคิดสคริปต์เทพๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกนี้เนี่ยนะครับ เอ ไอ ช่วยได้ เอ ไอ บอกมุมกล้องได้ด้วย ว่าให้มุมกล้องยังไงนะครับ close up ยังไงนำเสนอฉากยังไง เอ ไอ บอกได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีตัวอย่างให้เขานะครับ